อันนี้พัสดุนะครับ ก่อนแกะนะครับ นี่เรายังไม่ได้แกะนะครับแกะเลยครับ ระวังบาดนิ้วนะ
ฮาเลย
เขารู้เลยว่าเราโง่
ฉลาด ฉลาดเลยกูทีนี้
ไอ้เหี้ยบ้านนี้โง่นี่ว่าแกะแค่นี้ก็บาดมือเหี้ย ชีวิตจะไปทำเหี้ยอะไรได้แกะแค่นี้ก็บาด
มึงด่ากูนำร่องเลยเหรอวะ
ไม่บางคนไงนึกออกไหมบางทีเราไปดูคลิปโอ้แกะแค่นี้มันก็บาดมือเนาะเหี้ยโง่ใช่ไหม
เหมือนว่าโง่จริงเฮีย อะไรอ่ะ เยอะแยะอ่ะ
สมาร์ทโฟน
โอ้โหสมาร์ทโฟนไม่น่าใช่นะพ่อเอ้ย เสียงเสียงกองแกงเนี่ย
แก้วมักแก้ว เยติเออ
โทษนะกันไกลแล้วนะ มักอะไรแก้วมักอะไร
มักกะโรนีเนี่ย
ต้องขำไหมคะมุกนี้ อุ้ยทายถูกอ่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงวะ อะไรอะว้าวเหี้ยเด็ดว่ะ ไอ้เหี้ยอย่างดีเลย ว้าวว้าวว้าวนี่ใครให้นะ
พี่รหัส
พี่ผู้หญิงคนนั้นนะนะที่เราเคยไปหาเอาเอาปากกา
ใช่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 
ปากกาอะไรนะ ลามีไม่ให้เขานะ
อืม
เปิดเปิดฝาดูข้างในหน่อยสิ
เปิดไฟดูข้างในได้ค่ะ เปิดไงอ่ะเอ้ามันต้องหมุนอ้วน
ปะท
ชูลาดอีกแล้ว อือฮึ
เกรดของสแตนเลสนะ เอส ยู เอส สามศูนย์สี่ อืมเหี้ย เด็ด
ปิดปิด
ตอนแรกคิดในใจแล้วถ้ามันเปลี่ยนเราจะรู้ได้ไงว่ามันเปลี่ยนมันเป็นของปลอมวะสมมติให้ทองมาแล้วเราเปลี่ยนเป็นตุ๊กตาหมีจะรู้ได้ไงว่าจริงๆมันคือทองพอเห็นอย่างนี้โอ้ชัวร์แล้วของเราแล้วล่ะ
อืม โอเคนะ
อืม กำลังสงสัย อีหลอดเป็นเหล็กเนี่ยมันมันต้องอีกด้านหนึ่ง
อ๋อขอโทษฉลาดนะเนี่ยเหรอ
อีกด้านหนึ่งคุณคุณต้องใส่จากข้างล่างขึ้นไป
<laughs> แล้วไงต่อสงสัยว่าอะไรอ่ะ
สงสัยว่าแล้วอีหลอดเป็นเหล็กเนี่ยเราจะล้างได้ยังไงสมมติข้างในมีนมบูดติดอยู่ข้างในในหลอดเนี่ยแล้วเราจะล้างมันได้ยังไง
มัน
ล้างไม่ได้เปิดน้ำผ่านมาอย่างเดียว
ถ้าปกติมันจะมีแปรงมาให้นะ
เหมือนลวดล้างลำกล้องปืนน่ะเหรอ
ใช่ใช่ ใช่
แยงเข้าไปงั้นน่ะเหรอ
ใช่ นี่เหรอใส่อย่างนี้เหรอ
ใช่
แล้วอันนี้เอาไว้ทำอะไร
ไม่ให้มันขึ้นมาไง มันก็จะดูดติดอยู่ตรงนี้มันก็ติดอยู่กับแก้วไม่ไม่หายไปไหน
แค่นี้เหรอ อ๋อ อ๋อ แล้วเมื่อไหร่จะปิดคลิปอะคะคุณ
เดี๋ยวจะไปลง YouTube ฮาดี
ไม่
เฮียฮานี่กูชอบ
ปิด
มุกสด
ปิดแล้ว
เอาก็หมุนปิดไปที่ใครห้ามมานั่นน่ะ อ่ะหมุนหรือเปล่าหมุนหรือเปล่า เหมือนเป็นลุงแดงปิดหม้อต้มแรงดันเลยเฮียปิดไม่ได้
ลุงแดงอะไร
ลุงแดงมาสเตอร์เชฟที่ปิดหม้อแรงดันไม่ได้อะเนี่ยเยี่ยทรงเดียวกันเลยเฮียปิดยังไงล่ะเนี่ยเนี่ยนั่นนั่นนั่น
พาดพิงลุงแดงทำไมอะ
ก็ลุงแดงเป็นเป็นต้นแบบของคนประเภทนี้ไง
ไม่ได้แล้ว
รอไปสี่นาทีเฮีย
ปิดคลิปแล้ว
อันนี้เป็นคำอวยพรที่ผู้ให้นะครับคุณรัชชานะครับ อะไรนะสกรีนมาข้างกล่องเนาะยินดีกับพี่แอมนี่ความสำเร็จในชีวิตนะ นี่พี่เรื่องนะคะสู้ๆนี่โอเคเอาครบสิบเจ็ดเธอก็รุ่นสิบแปดอะสิ
ใช่
อืม
จ้ะ
โอเคขอบคุณสำหรับผู้ให้นะครับตั้งใจทำมากเลย